ถามหาแม่งบ่
ถามหาแม่เจ้าต่อ
กวนตีนบ่ฮะ
บ่บ่บ่ได้กวน
มึงเอาแข็งเลยนี่กูบังยานี่กูบ่ตีเอากระบุญแล้วบอกบังยานี่บริษัทเดียวกันนะมึงนี่นี่กูว่านี่
บ่บ่
มันคือขาดจังซั่นล่ะบ่เนี่ย ฮะ
ไอ้ขี่ม้ามันก็หมามันก็ไล่แน่กัดแน่
โอ้ยบริษัทมึงนี่เป็นแต่เจ๊งวะบ่ขาดก็ซ้ำรุด เดี๋ยวนี้พังๆไปพี่กันมาก็บีบแต่กวนตีนกูบ้านนี้มึงบีบมึงชีบ่ใครรู้กูใจดีคือจังบ้านนี้เขาตีมึงเดียว กวนตีนว่าหน้าตากวนตีนว่าแข็งอีกแล้วมึงเนาะ
บ่
ไอ้บาท
ร้อยสามสิบบาท
เบ้าแข็งมึงนี่เบ้ากับลูกค้าเบ้ามันมวนนี่แม่มึงเบ้าแข็งเลยพวกนี้
มึง
มือหนามึงก็เฮ็ดไม่ดีมันเห็นมันมันขาดนี่
มึงสิ
อืม
นั่งพับเพียบเว้านำหมด
มึงเบ้าหยังนะ ฮะมึงเบ้าหยัง มึงเบ้าแข็งเลยนี่
ก็สิ
มึงเบ้าครับเบ้าลูกค้าน่ะหน้าตากวนตีนโอ้เบ้ากวนตีนเบ้าแข็ง อีกบาท
ร้อยสามสิบบาท
มึงเบ้าหยังนะ
ร้อยสามสิบบาท
มึงเว้าหยังนะ
ก็ร้อยสามสิบบาท
มึงมีหางเสียงบ่เว้ากับลูกค้าน่ะมึงเว้าครับเป็นว่า
อ๋อ
บริษัทมึงสอนอยู่บ่บ่ขาดกระทรวงซ่าบริษัทมึงนี่บอกกับลูกค้านี่บริษัทมึงสอนบ่ซีโอมึงอ่ะบอกกับลูกค้าน่ะบอกครับลงไทยมึงบอกเป็นบ่
เอ่อครับ
มึงเว้าแข็งนะนี่ครับอ่ะมึงมึงกลับไปมึงไปสอนซีโอมึงนำ ครับมึงบอกเป็นบ่ส่งของครับมึงบอกเป็นบ่
ส่งของครับ
ครับ
ครับ
มึงโอ้ มึงกลับไปฝึก จักบาท
ร้อยสามสิบบาท
มึงขาดยังมึงขาดยังมึงขีดมึงเมายังนะ ฮะ
ก็ร้อยสามสิบบาท
มึงเมาครับเป็นบ่ ฮะ
อ๋อเอ้ยก็ร้อยสามสิบบาทครับ
เออ
ครับ
มึงเมาแข็ง